ทุกวันนี้ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากมะพร้าวมีมากมายในท้องตลาด แต่ว่ายังไม่เคยมีใครทำเวย์โปรตีนจากมะพร้าวมาก่อนเลย ทั้งๆที่ปัจจุบันนี้ตลาดเวย์โปรตีนได้เติบโตขึ้นเรื่อยๆ และยังมีกลุ่มคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ต้องการจะบริโภคโปรตีน แต่ว่าไม่สามารถที่จะทานโปรตีนจากนมวัว โปรตีนจากถั่วต่างๆ หรือเนื้อสัตว์ได้ เพราะฉะนั้นเวย์โปรตีนมะพร้าวก็ถือเป็นโปรตีนทางเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยเลยค่ะ เราเป็นโรงงานผลิตน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นออร์แกนิกในรูปแบบ OEM มีลูกค้าทั้งในประเทศและลูกค้าส่งออก เนื่องจากมีผู้สนใจทำน้ำมันมะพร้าวกันมากมาย จึงทำให้ตลาดมีการแข่งขันกันอย่างดุเดือด มีอยู่ช่วงหนึ่งคือเราไม่มีออเดอร์เลยนานถึง 6 เดือนติดต่อกัน เราก็ย้อนกลับมาคิดว่าเราต้องมีการปรับตัวแล้วล่ะ เราก็เลยหันมาดูว่าเราจะสามารถลดต้นทุนการผลิตตรงไหนได้บ้าง แต่การลดต้นทุนการผลิตจะต้องไม่กระทบต่อคุณภาพสินค้า แต่ต้องเป็นการนำ by product หรือผลพลอยได้จากกระบวนการผลิตมาใช้ให้เกิดประโยชน์ที่สุด เราพบว่าในกระบวนการผลิตของเรามีหางกะทิเหลือทิ้งถึง 37 ตันต่อเดือนเลยทีเดียว เราจึงนำมาพัฒนาเป็นเวย์โปรตีนมะพร้าวในปัจจุบันนี้ค่ะ โจทย์ยากของเราก็คือเราจะทำโปรตีนออกมาอย่างไรให้เป็นออร์แกนิก เพราะถึงแม้ว่าเราจะใช้วัตถุดิบที่เป็นออร์แกนิก ผลิตในโรงงานที่ได้รับรองมาตรฐานออร์แกนิก แต่ถ้าเราใช้สารเคมีในการสกัด เราก็ไม่สามารถที่จะเรียกผลิตภัณฑ์ตัวนี้ว่าเป็นออร์แกนิกได้ เราใช้เวลาทดลองอยู่ประมาณ 1 ปี จนเราได้มาเจอวิธีการสกัดโปรตีนด้วย Emulsifier และ Emulsifier นี้เองจะช่วยให้เราแยกโปรตีนออกมาจากหางกะทิ และช่วยให้เราได้เนื้อโปรตีนที่สมบูรณ์มากขึ้น และยังคงความหอมของมะพร้าวธรรมชาติ โดยที่เราไม่ต้องมีการเติมเคมีใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ มะพร้าวทุกลูกที่เข้ามาในโรงงานของเราจะต้องมาจากฟาร์มออร์แกนิกที่อยู่ภายใต้ contract ของเราเท่านั้นนอกจากวัตถุดิบเราจะมีการคุมเวลาตั้งแต่การเจาะน้ำ การกระเทาะตลอดไปจนถึงเสร็จสิ้นกระบวนการต้องใช้ระยะเวลาไม่เกิน 4 ชั่วโมง จะทำให้เราได้หางกะทิที่มีความสดใหม่หอมหวาน เพื่อที่จะนำไปสกัดเป็นโปรตีนในขั้นต่อไปค่ะ ในอนาคตเรายังมีแนวคิดในการต่อยอดผลิตภัณฑ์จากมะพร้าว เช่น การทำแป้งมะพร้าวออร์แกนิกเพื่อประกอบอาหารสำหรับกลุ่มคีโต เพราะในปัจจุบันนี้กลุ่มนี้มีเพิ่มมากขึ้น แต่ยังไม่มีสินค้าแนวนี้ออกมาในท้องตลาดค่ะ เราให้ความสำคัญและสนใจที่จะพัฒนาสินค้ากลุ่มเพื่อสุขภาพ เพราะเรามั่นใจในวัตถุดิบและศักยภาพทางการผลิตที่มีมาตรฐานของเรา ว่าจะสามารถสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีประโยชน์ต่อผู้บริโภค และตอบสนองความต้องการกับลูกค้ากลุ่มใหม่ๆได้ค่ะ